ตอนนี้ผมก็ เดินขึ้นมาจาก บ้านของลุงเขาแล้วนะครับ ก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับ นี่ที่เป็น <coughs> ต้นไทรนะครับสองต้นนะครับอยู่ตรงนั้นต้นหนึ่งแล้วก็ตรงนี้ต้นหนึ่งนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ที่ผมเคยมาตรงนี้ก็เป็นป่าทึบเลยนะครับ ก็เขาไม่ได้ถางนะครับ เขาไม่ได้ตัด หญ้านะครับ ไม่ได้ถางป่านะครับ มันก็เลยรกนะครับ ตอนนี้ก็ ว่าจะเดินขึ้นไปด้านบนนะครับ ก็ไหนๆก็มาแล้วก็เดินขึ้นไปเลยนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ หนึ่งแต้มนะครับ ก็เป็น EP ก่อนหน้านี้นะครับ ก็นี่ ก็เดี๋ยว ผม ลองไปแขวนดูก่อนนะครับ เพราะว่าไม่ได้ยินเสียงเลยนะครับเงียบมากเลยตอนนี้นะครับ ด้านบนนู้นผมก็ ไม่เดินขึ้นไปดีกว่านะครับ ไม่คิดว่าตอนนี้ลูกไทรมันก็ไม่เป็นนะครับ ก็เดี๋ยวเดินไปตามทางนะครับ ก็ ไปเรื่อยๆนะครับ เผื่อว่าจะได้ยินเสียงนกนะครับ ไหนๆก็มาแล้วก็ไปให้สุดนะครับ แต่ว่าหาที่แขวนก่อนนะครับแถวนี้ก็ ถึงจะเงียบแต่ก็น่าจะมีนะครับ น่าจะเป็น ที่ทำเลที่ดีนะครับ ก็นี่ผมเจอที่แขวนแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ลองแขวนแถวๆนี้ก่อนก็ได้ เผื่อว่าอาจจะมีนะครับ แต่ว่าตอนนี้เงียบมากเลย เดินขึ้นมาด้านบน จริงๆน่าจะได้ยินเสียงนกนะครับ แต่ว่า เงียบ เงียบกริบเลย โอเค เอาผมหาที่แขวนก่อนนะครับ ตรงนั้นก็ได้อยู่ แต่เป็นหน้าผานะ อ๋อ ตรงนี้น่าจะแขวนได้อยู่นะ แขวนยากลำบากนิดนึงนะครับมันเป็นหน้าผานะครับ โอเคก็ มุมสวยอยู่นะครับแต่มองไม่ค่อยจะเห็น นะครับผมปรับแสงก่อนนะครับโอเคได้แล้วครับ ก็ เดี๋ยวไปรอลุ้นดูนะครับว่าจะมีนก หรือเปล่านะครับแถวนี้นะ โอ้โห ก็นกป่าอย่างมันนะครับตัวนี้นะครับ ก็กรงมันยับไปก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวผมขึ้นพานใหม่นะครับเพราะว่า ดูจากที่ทำเลแขวนแล้วมันไม่ค่อยจะดีนะครับ ก็แขวนไว้ที่เดิมนะครับแต่ว่า ลองเปลี่ยนจุดแขวนใหม่นะครับเพราะว่ามันกระโดดยากนะครับนก ผม หันหน้าแขวนใหม่นะครับมันไม่มีกิ่งไม้ที่นกมันจะกระโดดลงมานะครับ มันก็เลยบินวนอยู่ด้านหลังนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีกิ่งไม้นะครับอยู่ แถวๆด้านหน้าแถวๆนี้นะครับมันก็อาจจะลงได้ง่ายกว่าเดิมครับก็เดี๋ยวมาลุ้นกันนะว่ามันยังจะกลับมาไหมนะครับ ก็โอเคนะครับ ก็รอบสองมันก็กลับมานะครับ แต่ว่า มันกลับมามันไม่ได้มายับใส่เหมือนรอบแรกนะครับ ก็ มันน่าจะเป็นเพราะว่ามันตกใจเสียงกรงนะครับ แต่คือมันอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ มันก็เลยบินข้ามน้ำมาฝั่งนี้ ก็เป็นนกอยู่ทางฝั่งนู้นนะครับ ก็ได้มาแล้วนะครับ ก็ ขึ้นเพนียด2รอบนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ ไม่แน่ใจนะครับว่ามันอยู่ฝั่งนี้นะครับ หรือว่าอยู่ฝั่งนู้นนะครับ แต่ว่า ผมได้ยินเสียงอยู่ฝั่งนู้นนะครับ รอบสองนะครับ ก่อนที่มันจะมานะครับ ก็รอบแรกมาก็ ยับใส่นกต่อเลยนะครับ ก็เป็น เจ้าถิ่นนะครับ ที่น่าจะอยู่บริเวณนี้นะครับ ก็มาก็ยับใส่เจ้านำโชคเลยนะครับ รอบแรกก็แขวนกรงไม่ดีนะครับ มันเป็น จุดแขวนกรงเดี่ยวนะครับ เป็นไม้เดี่ยวนะครับ มันไม่มีกิ่งไม้ยื่นมาด้านหน้านะครับ มันก็เลย ยากต่อการที่นกจะบินลงนะครับ ผมก็เลยรอบสองผมก็เลยแขวนใหม่นะครับ แขวนหันหน้า มาทางด้านนี้นะครับ ก็ มันก็เลยกระโดดลงนะครับ ก็เนี่ย ถ้าเกิดว่า นกตัวไหนที่ลงยากนะครับ ก็ ลองสลับดูนะครับ เปลี่ยนหันหน้ากรงดูนะครับ ผมจำเป็นต้องหันหน้ากรงเข้าหากล้องนะครับ เพราะว่ามันจะมองไม่เห็นนะครับ ก็ เนี่ยครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็น เจ้าถิ่นนะครับ ที่ น่าจะหวงถิ่นพอสมควรนะครับ ก็นี่ลักษณะก็ หางก็สมส่วนนะครับ ก็เกือบจะยาวนะครับ ก็มี หางงอกมาใหม่นะครับ น่าจะถ่ายขนอยู่นะครับอันนี้ไปกินอะไรก็มาก็ไม่รู้นะครับ แต่ว่าเป็นนกที่ หวงถิ่นอยู่นะครับ หน้าตาก็ไม่ได้หล่อนะครับ ก็ปากใหญ่นะครับ ยาวด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ นี่ ดูแข้งมันนะครับ ก็ นกแก่นะครับ เดี๋ยวผมมาจะให้ดูแข้งนะครับ แป๊บนึงนะครับ ผมขอจับก่อน มันอยู่ไม่นิ่งเลยนะครับ ตัวนี้ อ่ะน่าจะเห็นนะครับ โอ้ย ไม่รู้ไปกินลูกอะไรนะครับก็ น่าจะเป็นลูกอันนี้นะครับนี่ต้นไอเนี่ยนะครับ ก็เป็นสีม่วงๆดำๆนะครับน่าจะเป็นลูกอันนี้นะครับ มันน่าจะบินมากินฝั่งนี้นะครับแล้วก็บินกลับไปนะครับ ก็นี่มาดูหน้าแข้งนกแก่นะครับตัวนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวกล้องมันไม่โฟกัส เห็นไหมครับ เกล็ดขึ้น เหมือนจะขึ้นแข้งฟูนะครับ นี่เป็นแข้งของนกแก่นะครับตัวนี้แก่แน่นอนนะครับ ก็ไม่แน่ใจว่ากี่ขนนะครับ แต่ดูจากแข้งนะครับนี่ แต่ด้านนี้ก็น่าจะเกล็ดมัน ท้อออกไปแล้วนะครับเห็นไหมครับเกล็ดเดิมมันนะครับเกล็ดแรกมันนะครับ ก็ยังคาอยู่ที่ หัวหมัดมันนะครับนั่นเห็นไหม นั่นเป็นอันเก่านะครับที่ ลอกออกไม่หมดนะครับถอกออกไม่หมด แต่ก็ยังหลงเหลืออยู่นะครับเห็นไหม ยังหลงเหลือ เกล็ดอันเก่าไว้นะครับตรงหัวหมัดนะครับ สีน้ำตาลเลยนะครับ แล้วก็แข้งใหม่มันก็ ขึ้นมานะครับ ซ้อนกันเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับ เนี่ยนี่เป็นนกแก่ป่านะครับ ตัวนี้แก่ป่าแน่นอน นี่น่าจะเป็นขนที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้นะครับ ก็ ถิ่นนี้นะครับ ผม ขึ้นมา2 ครั้งนะครับครั้งแรกก็ได้นกดีไปนะครับ เป็น ถิ่นที่มีนกเบิ้ลนะครับเป็นนกเบิ้ลเยอะนะครับ แต่ผมขึ้นมาไม่เคยได้ยินเสียงนะครับก็พาไปชำเอานะครับ พอรอบสองผมมา ก็ไม่ได้นะครับ ต่อไม่ได้ผมก็ลงกลับบ้านไปนะครับ นี่ก็เป็นครั้งที่3แล้วนะครับก็ นานมากแล้วที่ผมไม่ได้ขึ้นมานะครับก็ดุนะครับดุอยู่ แต่ก็เจ้านำโชคก็ เอาลงนะครับ เป็นนกใหม่ที่ไม่กลัวนกป่าเลยนะครับก็เดี๋ยว ผมเดินขึ้นไป ดูแล้วนะครับ ทางด้านบนนะครับก็ เป็นป่าที่ น่าแขวนนกอยู่นะครับ ก็เป็นป่ายางที่โล่งโล่งเลยนะครับก็เดี๋ยว เดินขึ้นไปอีกสักนิดนะครับก็ไปดู อีกจุดหนึ่งนะครับ ว่าจะมีนกหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ได้มาอีกหนึ่งแต้มนะครับ